ทีมโนชนะเมื่อกี้โนจะเป็นคนล่อหลอกเขาก่อน ทีมโกจะเป็นคนมายืนดูก่อน คุณจะแต่งตัวมายืนดูเลยก็ได้ก็ไม่ติดเหมือนกัน อ๋อเดี๋ยวเขาไม่เซอร์ไพรส์นะอองลีบอกอย่าเพิ่งแต่งเราอย่าเพิ่งแต่งเพราะเดี๋ยวเขาไม่เซอร์ไพรส์ ทางนี้คุณแต่งตัวครับด่วน ผมมีเวลาให้คุณแป๊บเดียวนะครับ โอเค คุณหันไปดูเล่นกับคุณก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจเพื่อนกติกานะครับอ๋องจะมีเวลาให้1นาทีเท่านั้นสำหรับการล่อหลอกนะครับ1คน1นาทีล่อหลอกกันให้เสร็จรอบนั้นเรามานับกันว่าเผลอหลุดยิ้มหลุดหัวเราะกี่ครั้งอีกฝ่ายก็จะได้คะแนนไปตามนั้นเมื่อกี้โนได้ไปแล้ว1คะแนนเราจะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับจนจบ3 challenge ใครคะแนนมากกว่าเป็นผู้ชนะทีมน้อยกว่าจะโดนลงโทษแบบสาแก่ใจ user อย่าเพิ่งมองนะครับฝั่งนี้อย่าเพิ่งมองเขานะครับ เอาจริง ฉันว่าปืดอะ เตรียมตัวแล้วว่าจะทำอะไรบ้าง ปืดคือหนักแน่วันนี้
กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับว่าเริ่มจากอะไรดี
ปืดหนักแน่เพราะลำพังตัวปืดเองอะ ปืดก็ขำตัวเองแล้วไงตอนเนี้ย โนครับ เหลือเวลาอีก10วิในการแต่งตัวนะครับ10 9 8 7 6 5 4เริ่มใหม่ครับ4 3 2 1 1ยังนะ1ยัง1โอเคนะครับตัวแทนของทีมโนมายืนตรงนี้เลยครับ ตัวแทนทีมโนมาเลยครับหันหลังไว้ครับหันหลังไว้หันหลังไว้หันหลังไว้นะครับโอเคครับ โอเคหันหลังไว้นะครับ ทีมโกครับคุณหันหลังเดินมาตรงนี้ครับ เดินมาครับเดินมาเลยครับโอเคโอเคพอยืนเรียงกันมายืนเรียงโอเค เอาไม้มาทำไมอะ
กลัวตกใจ
อองลีหยิบไม้พองมาทำไม
กลัวตกใจครับ
อ๋อ แล้วก็ตกใจแกจะฟาดเขาเหรอ โอเค ทางนี้คุณโอเคไหมครับ
ยังครับยังครับ
โอเค โอเคคุณจับไว้ดีๆนะครับพอพี่ออกนับ1 2 3จะจับเวลา1นาทีนะครับคุณต้องทำให้อีกฝ่ายเนี่ยยิ้มหรือหัวเราะออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับพร้อมนะครับ3 2 1ไปครับอองลียิ้มครับ1 อองลียังยิ้มอยู่นะครับ2กันอองลีหลุดยิ้มแล้วครับ3 4
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้ากะ
ปื๊ด5อองลี6อองลี7กัน8อองลี9ครับปื๊ดปื๊ดไม่ยิ้มเลยปื๊ด10 วิสุดท้ายครับ หมดเวลา ทำไปได้ไม่เลวนะครับสามารถทำให้ทีมโกยิ้มและหัวเราะไปได้9 ครั้ง9 คะแนน จากเดิมนะครับทีมโนมี1คะแนน challenge ปื๊ดยังไม่หยุดนะครับปื๊ด
แต่ตรงทรงเครื่องแป๊บนึงฮะ
ครับ พร้อมแล้วครับ
โอเคพร้อมนะครับ3 2 1แล้วหันมานะครับคุณมีเวลา1 นาทีในการทำให้อีกฝ่ายหัวเราะหรือหลุดขำออกมาคุณทำได้เยอะแค่ไหนคุณได้คะแนนเยอะเท่านั้นพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับ ก่อน วิกเตอร์1ครับ ก่อน2ครับวิกเตอร์3ครับ วิกเตอร์4ครับ ก่อน5ครับ วิกเตอร์ยังไม่หยุดขำ6ครับ ก่อนถือว่าขำ7ครับก่อน7ครับ หมดเวลา บอกเลยนะครับ คนที่ไม่พลาดเลยคือคิมขอเสียงปรบมือให้คิมครับ